ฝนตกนานมากเลยนะครับ
อืม ก็ดีนะฉันจะได้ยินข้างๆคนที่ชอบนานๆไง
โถอย่าล้อเล่นกันสิครับ คุณมิวชอบผมจริงเหรอ
จริงสิ
ตอบเร็วเวอร์
อะไร ทำไมอยู่ๆถึงถามล่ะ
ปะเปล่านี่ครับ ก็ถามเฉยๆ ผมก็ชอบคุณมิวเหมือนกันครับ
หืมเมื่อกี้นายพูดอะไรหรือเปล่า
เปล่านี่ครับ
งั้นเหรอ นึกว่านายพูดว่าฉันก็ชอบเธอเหมือนกันนะอะไรแบบนี้ซะอีก
รู้อยู่แล้วเหรอครับ
ฮะรู้อะไรเหรอ
ก็เรื่องที่ผมบอกชอบคุณไง
อ้าวเมื่อกี้นายพูดงั้นจริงเหรอหืม
อืม
เอ๋
เอ๋
อืม
<laughs> ฝนหยุดตกแล้วสินะครับ
เอออืม